หมอลืมไปหน่อยไม่เป็นไร
หมอลืมไปแล้วเอา
เอาคอเมื่อกี้คอยังไม่ได้เอา
45 องศาค่ะ หมออยู่ 45 องศา ค่ะ ซ้ายขวา จมูกหันไปประมาณ 45 องศานะคะ อย่าหักมาที่ แนวของสะบักนะคะ ได้ยังคะ ใครไม่มั่นใจยกมือค่ะ เดี๋ยวพี่เลี้ยงไปดูช่วยค่ะ คะ ข้างหลังพี่ซุป เน้นได้ยังคะ อยากลองเลยครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้รุ่นพี่ไปดู พี่วัด ขอนิดนึง พี่วัดดูสำเนียงนี้ให้น้องนิดนึง มา แป๊บนึงนะคะ เราจะไปพร้อมๆกันดูสำเนียงนี้ หัน 45 องศานะคะ อย่าลืมเก็บช่วงล่างหมอด้วยนะ โอเคยังคะท่าต่อไป ท่าขานะคะ ขาด้านในก่อนนะคะ แขนขวาหมอนะคะ จะอยู่ตรงเหนือเข่านะคะ ยกขาคนไข้ขึ้นมานะคะ ยกขาคนไข้ขึ้นมาเฉียงเล็กน้อยนะคะ ขาสังเกตขาคนไข้จะไม่งอนะคะ มืออยู่บริเวณข้อสะโพกนะคะ มืออยู่บริเวณข้อสะโพก แล้วก็ยืดค่ะ ยืดขาค่ะ ถ้าต้องสวยนะคะ อย่างหมอที่อยู่ด้านล่างนะคะ ตั้งเข่าขึ้นมา ข้างล่างจะต้องหมอตั้งเข่าขึ้นมา เข่าขวาหมอตั้งขึ้นมาเลยค่ะ เข่าซ้าย ชันไว้ข้างล่างนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ สลับข้างเลยค่ะ สลับข้างค่ะ จากขวาเสร็จก็มาซ้ายนะคะ ดูก่อนนะคะถ้าไม่มั่นใจดูหมอก่อนนะคะ แขนซ้ายนะคะจะอยู่หน้าขาด้านในนะคะเข้าไปนะคะอยู่เหนือเข่าส่วนมือจะอยู่บริเวณข้อสะโพกด้านล่างนะคะ สะโพกด้านล่างโอเค บิดช่วงตัวนะคะหมอบิดช่วงตัวโอเคเยี่ยม ถ้าต่อไปจะเป็น ขาด้านหน้า นะคะเราจะไว้ด้านหน้านะคะไม่ได้ไว้ด้านในนะคะ ส่วนแขนอีกข้างหนึ่งจะอยู่บริเวณข้อสะโพกด้านบนนะคะ ค่ะยืดเลยค่ะยืดเลย ค่ะ เตรียมกดจุดเวยตรงค่ะ ซ้ายขวาเสร็จเตรียมกดจุดเวยตรง พร้อมยังคะ พร้อมแล้วกดจุดเวยตรงได้เลยค่ะ กดลงไปนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปล่อย1ลมหายใจกดไปอีกรอบค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2อีกรอบค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3เวยจงเสร็จก็อะไรคะกระแทะ กระแทะกระแทกกระทั่งนะคะ แทงคอหมูไปค่ะ3ครั้งลูกเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นเราเป็นหมอเราจะไม่เล่นนะคะ3ครั้งกระแทกลงไปค่ะ1 2 3นะคะ ตั้งเข่าขึ้นมา90องศานะคะดูยังทำไม่ถูกตั้งเข่าขึ้นมา90องศาแล้วกระแทกคอหมู กระแทกคอหมูเสร็จก็บิดขาบิดตรงเข่าด้านในนะคะ มือขวาเราจะ จับที่บริเวณข้อ อะไรคะข้อเท้าคนไข้แล้วก็บิดออกนะคะ แล้วก็กดกระแทกลงไป ขาด้านในโอเคอันนี้คือขาด้านในนะคะ คะคุณหน่อไม้โอเคค่ะ อ๋อมันฆ่าสัตว์ไปนิดนึงเนาะโอเคขุดหน่อไม้โอเคค่ะถ้าขุดหน่อไม้นะคะเมื่อกี้ท่านอาจารย์ท่านบอกว่าเราได้ท่าใหม่นะคะท่าขุดหน่อไม้นะคะดูแบบ ดูดีนิดนึง ค่ะ แซะหน่ออ๋อท่าแซะหน่อนะคะเราก็จะได้รุ่นท่าแซะหน่อโอเค ด้านในเสร็จก็ด้านนอกนะคะจากนั้นนะคะอย่าลืมทุบทำกำปั้นนะคะแล้วก็ทุบลงไป3รอบ1 2 3โอเค อ๋อโอเคอ่ะไวนิดนึงนะคะ อ่ะอีกข้างหนึ่งทำไปโลดค่ะ อ่ะ กดจุดไวจง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3โอเคจากนั้นแซะหน่อไม้ค่ะถ้าแซะหน่อไม้แซะ3รอบ1 2 3 1 2 3 1 2 3เสร็จแล้วก็กดขาด้านในในเสร็จกดขาด้านนอกค่ะกดขาด้านนอกเสร็จก็เคาะเคาะเคาะค่ะ เคาะส้นเท้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นการบำบัดในส่วนของคนที่ปวดส้นเท้านะคะ โอเคท่าต่อไปเลยค่ะ นอนหงายค่ะบอกคนไข้ตะแคงนอนหงายนิดนึงนะคะ ซ้ายหรือขวาก็ได้โอเค จากนั้นนะคะ ตัวหมอมาอยู่บนเหนือศีรษะของคนไข้นะคะคลายกล้ามเนื้อบริเวณต้นคอกล้ามเนื้อติดตรงแนวกระดูกนะคะกระดูกกะโหลก คลายเสร็จยังคะ คลายเสร็จแล้วท่าต่อไปค่ะ ท่าต่อไปนะคะแขนประสานกันเป็นรูปตัว X นะคะรูปตัว X เสร็จก็ยกคอคนไข้ขึ้นนะคะ ปลายมือหมอจะอยู่บริเวณอะไรคะ เหนือไหปลาร้ามานิดหนึ่งก็ตรงบริเวณข้อต่อของหัวไหล่นะคะ ตรงบริเวณกล้ามเนื้อพอดียก1 2 3 1 2 3ยก1 2 3ยก3รอบเสร็จก็จะยกแล้วก็เอียงซ้ายแล้วก็เอียงขวานะคะ เราจะ stretching กล้ามเนื้อซ้ายและกล้ามเนื้อขวาตรงกลางโอเคครบเสร็จนะคะจากนั้น จับหน้าคนไข้นะคะเอียงไปเล็กน้อยนะคะให้มองไปเฉียงประมาณ 45 องศาจมูกสันเป็นคมนิดนึงนะคะแล้วก็ตัวหมออยู่ขอบเตียงค่ะขอบที่นอนค่ะหมอมาอยู่ขอบที่นอนก่อนค่ะ หมอมาอยู่ขอบที่นอนก่อนโอเคพออยู่ขอบที่นอนเสร็จใช่ไหมคะแขนขวานะคะอยู่ตรงกกหูนะคะกกหูค่ะ จับที่คอค่ะจับที่คอ นะคะส่วนมือซ้ายนะคะประคองที่อะไรคะที่คางคนไข้นะคะเพื่อที่เราจะแหงนขึ้นนะคะแล้วก็ดึงค่ะยืดค่ะลูกยืดโอเค ยืดเบาๆนะคะ1 2 3ยืดโอเค จากนั้นนะคะสลับค่ะ สลับข้าง ตัวหมอต้องมาก่อนนะคะตัวหมอมาก่อน อยู่ตรงบริเวณมุมของเตียงนะคะขอบเตียงเสร็จแล้วก็จัดท่าคนไข้ค่ะหันค่ะแหงนเล็กน้อย โอเคจับท่าคนไข้แหงนก่อนอย่าเพิ่งดึงนะคะจากนั้นเราจัดท่าเรามือซ้ายสอดที่บริเวณ คอโอเคอยู่กกหูแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ จับค่ะ พี่จุ๊บดูเคสนั้นให้อ้อมนิดนึง เดี๋ยวมาถ้าท่านนี้สำคัญใครไม่ได้ถ้ายังไม่ได้ยกมือเลยนะคะจะให้พี่เลี้ยงไปชาร์จตัว ถ้าได้แล้วผ่านค่ะ ดูก่อนนะ ไม่ได้รีบยกมือเลยนะคะเราจะไปพร้อมๆกันค่ะ โอเคนะ โอเคคุณหมอคะคุณหมอมาเลยค่ะรถแทนมา คุณหมอคะเชิญค่ะคุณหมอคะนักพากย์กับนักพากย์ต่อ จากนั้นนะคะ คนไข้ยังนอนหงายอยู่นะคะ แขนนะคะเราจะไม่ทำเป็นตัว X นะคะให้คนไข้กอดอกจะเป็นแนวสามเหลี่ยมแล้วมันจะเปิดได้นะคะเปิดแงบๆได้โอเคแขนมาค่ะ แขนมาแขนถูกยังคะแขนถูกแล้วนะคะ มือขวาหมอนะคะ มือซ้ายมือซ้าย ยกมือซ้ายก่อนมือซ้ายนะคะ มือซ้ายมือซ้ายมือซ้ายจับหัวไหล่คนไข้ผลักมาหาลำตัวเราส่วนมือขวาจับบริเวณข้อสะโพกนะคะเหนือข้อสะโพกเล็กน้อยมือขวาสอดเข้าไปตวัดหาแนวกระดูกสันหลังนะคะหาแนวกระดูกสันหลังเสร็จมือซ้ายนะคะ เดี๋ยวก็ บอก มือซ้ายนะคะผู้หญิงระวังนมนะคะนมเยอะนะคะจับบริเวณแขนคนไข้ไม่ให้เขามากระแทกหน้าอกเรานะคะแล้วก็หนีบเข้าที่รักแร้ของหมอนะคะจากนั้นมือนะคะจับบริเวณที่ แนวกระดูกสันหลังโน้มตัวลงไปเลยค่ะ โน้มตัว ถ่ายน้ำหนักตัวไปกรึบ3รอบกรึบ2แล้วก็กรึบ3โอเคกรึบ4ถ้าตัวยาวก็จะกรึบ4นะคะถ้าตัวสั้นก็จะแค่3นะคะแบ่งช่วงของแนวกระดูกสันหลัง อย่าลืมค่ะคนไข้ก่อนยังหายใจปกติไหมรีเช็คคนไข้เราก่อนหายใจขัดไหมหายใจยาวยังอยู่ไหมนะคะโอเคถ้าลมหายใจยังอยู่ต่อค่ะ อ่ะยังอยู่นะยังอยู่ครบทุกคนนะโอเคไปท่าต่อไปค่ะ ท่าต่อไปจัดช่วงแนวกระดูกสันหลังส่วนล่างนะคะ lower back นะคะ อย่าลืม ให้ <laughs> lower back หลังส่วนล่างนะคะโอเค ขาด้านล่างเหยียดตรงขาด้านบนทำเป็นเลข4นะคะแล้วก็แขนด้านล่างของคนไข้จับขึ้นมาเล็กน้อยนะคะเพื่อที่ไม่ให้ไปกดทับกับสะบักเรานะคะจากท่านางงามท่านี้หมอจะบอกว่าท่านางงามนะคะโอเคได้ท่าแล้วจัดเลยค่ะ แขนซ้ายนะคะสอดบริเวณช่วงข้อศอกคนไข้นะคะ แขนขวาเรานะคะ อย่าใช้ศอก ดูก่อนนะคะอย่าใช้ศอกไว้ที่ข้อสะโพกนะคะเราจะใช้นุ่มๆของท่อนแขนเราวางพาดนะคะเพื่อที่จะยืดระหว่างข้อสะโพกกับแนวหัวไหล่พร้อมแล้วท่าสวยไปค่ะยืด1 2 3ยืดค่ะ1 2 3ยืดเลยค่ะ แป๊บหนึ่ง โอ้ย ละ ซ้ายเสร็จขวาค่ะซ้ายเสร็จขวาเลย หน้าของคนไข้เราต้องหันขึ้นข้างบนเล็กน้อยค่ะ1 2 3ไปค่ะ ไม่เอาศอกกระแทกนะคะ โอเค พอจัดเสร็จคนไข้ยังหายใจอยู่ไหม ต้องถามว่าท่านี้คนไข้แน่นท้องไหมถ้าไม่แน่นก็นอนหงายเลยค่ะ